มา พาเข้าวัด พาส่องเลขพาอะไรอะแล้ว พี่ใหญ่โชติการ เห็นหน้ามาอ้าวแอดอ้ายมาอยู่ก็ธรรมชาติ มาอยู่ก็ตัวเลขเนี่ยนะบอก โดยแบบมีคนที่มาอยู่ก็อ้ายก็ มีท่านรองเนาะมาดามเปียมี ดอกไม้นะสิท่านเลขามีสาวนาเนาะ ที่มาตั้งสำนักกันอ่ะคือไม่ไหวแล้วในความรู้สึกอ่ะจะเล่นตบจูบกันอีกนานไหม เดี๋ยวด่ากันเดี๋ยวดีกันพออ้ายจะเข้าไปนะอ้ายมีประแจเนาะ เห็นป๋าเขาไปให้ประแจไอ้พวก <laughs> แปดปอบนั่นอ้ายไม่เข้าเลย อ้ายแค่ว่าให้ป๋าเขาอยู่รู้เอง แต่ป๋าเลือกอย่างนั้นนะเนาะเพราะเราอยู่ก่อนป๋าเขาไม่ฟังอะเนาะ เขาไปฟังพวกประจบใหม่ก็ออกแล้วบัดทีนี้ <laughs> เรามีศีลในใจเราก็เลยไม่อคติกับใคร เราก็มานั่งปลีกวิเวกกัน <laughs> ตอนนอนจี <laughs> พี่จี ท่านอาจารย์ขอตัวแป๊บหนึ่งไปอาบน้ำก่อนจ้า สงสัยเพิ่งออกมาจากสวนน่ะไปกรีดยางมาที่ท่า กรีดยางแล้วก็ อะไรนะ ละลายน้ำส้มเนาะ สวัสดีค่ะคุณสตอรี่ข้างทางจากธีรพันธ์หญิงเล็กเนาะ คุณสตอรี่ อย่างไอ้โชติการเขาอยู่หลายสถานะเนาะคอย อยู่เป็นนั่นแหละเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะเป็น FCTP แหละ รุ่นเราก็ห่าง ลูกหลานยูทูบเบอร์ก็เป็นความสุขทางใจหายเหงา <laughs> ของไอหายเหงาเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ยูทูบเนี่ยทำให้ไออบอุ่นมากเลยอ่ะจนออกร้อนออกเดือดเนี่ย <laughs> โชติการ ไม่เหลือแล้วเงินเดือนสูงอายุไปหมดกับ ตามเราแล้ว <laughs> รู้ดีนี่แต่ร้อน เหลือเว้ย <laughs> ต้นหอมบอกเราออกมาปีกวิเวกกันแล้วห้ามใครมาใส่ร้ายนะ แล้วจะดึงเราเข้าไปนะ ดึงเราเข้าไปเพราะเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะเราก็จะ <laughs> ตัวไหนว่าตัวไหนว่า มีแต่ลองตอนนี้ก็ เลขาคนเก่าไม่อยู่โอ้ทุกวันนั้นเลขาคนเก่าเนาะไปหามาสำนักต่างๆอะเนาะ30-40 ใบเออถ้าลองอีกอะแล้วอยู่กันสามคนน่ะอ้ายละตาฉะ ตาช้ำตาจะครับตัวเลขโอ้ย แล้วจะเอาอันไหนไปเล่นเนาะวะ พี่เปี้ยวะ อันนี้ก็ห่างๆออกมาเนาะแล้วก็ดูว่าเออมัน เหมือนไอ้ขึ้นไลฟ์ว่า แล้วไอ้ก็ไปแอบด้วย จารย์ปารีเขาก็สไตล์นั้นนะเนาะ บางทีเขาไปซื้อกับข้าวเขาก็ลากรถของเขาไป แต่ตอนนี้ก็จะมีแต่ ช็อตตลกตลกของเขาอะนะแล้วคำพูดคำจาหน้าตาก็นะ เราอย่าไปเข้าคุกวงในจนเกินไปอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแต่จริงใจจะอยู่ได้นาน แม่นไอ้โชติการ คุกวงในก็จะเจ็บเนาะ <laughs> ไปให้กำลังใจยังโดนแซะเลย คนแก่ ประมาณว่าเขาชอบส่งดอกไม้ค่ะวันจันทร์วันอังคารวันพุธ <laughs> ก็พูดมานะไอ้รู้นั่นน่ะเขาแซะไอ้ ไอ้เขาหูทั่วลมซะ <laughs> จริงๆน้องจัน ไม่พอด้วยซ้ำตำลาวอาทิตย์ละ3 วัน <laughs> ไอ้กะล่อน ไอ้เปี้ย ไอ้นี่ <laughs> เมื่อคืนไปดื่มน้ำกับเพื่อน กับตุ้ย <laughs> ดื่มน้ำอีกอย่าง ไปดื่มกับเพื่อนเออไม่ใช่ดื่มน้ำเมื่อคืนไปดื่มกับเพื่อนกับตุ้ย <laughs> ก็มีการ จันนะดื่มนะว่า ดื่มแล้วก็เต้นช่วงนั้นไอ้ก็จะใช้คนเล่าฝันกับ คนในฝันเนาะไปเต้นเป็นเพื่อนเนาะ ก่อนที่จะเป็นการละครั้งหนึ่งก็เราไอ้ก็ต้องคิดทบทวนเนาะ คลิป